การอาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงตายโดยไม่ย้ายไปอยู่ที่อื่นถือว่าสร้างกรรมใหม่คือประมาทไว้ไหม ก็ ทราบว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นนะข่าวบอกว่ามีความเป็นไปได้ 70% ที่จะแผ่นดินไหวตั้งแต่7ริกเตอร์ในโตเกียวภายใน4ปี คนจะตายหมื่นกว่า อันนี้ผมอ่านตามที่เขียนมานะบอกว่าคนจะตายหมื่นกว่าคนและอาคารเสียหาย 8.5 แสนหลัง ก็ จริงๆแล้วขอให้พิจารณาอย่างนี้นะว่าทุกวันนี้เนี่ย เราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงตายกันทั้งสิ้น นะถ้าหากจะเอาข่าวหรือว่าเอาการพยากรณ์หรือว่าจะเอาการ ทำนายไม่ว่าจะเป็นแบบนอสตราดามุสหรือว่าแบบวิทยาศาสตร์ก็ตามเนี่ยนะฮะเราอยู่ในพื้นที่เสี่ยงตายกันทั้งสิ้น แล้วจริงๆถ้าหากว่าจะนับเอาความ ประมาทนะว่า อาจจะไม่ถึงที่ตายในเร็วๆนี้หรือว่าอาจจะไม่ต้องตายเนี่ยทุกคนประมาทกันหมด นะเพราะว่า ร่างกายเรานี่แหละเครื่องประหารชั้นดีที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ไม่มีใครรู้หรอกว่านะ ร่างกายของเราเนี่ยมันซ่อนระเบิดเวลาไว้กี่ลูกแล้วจะระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับ ปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีมากมายที่จะบอกนะว่าอายุไขของคนคนหนึ่งมันมีประมาณเท่าไหร่นะอย่างที่ผมเคยไปตรวจ เทโลเมียร์มาก็รู้ว่านะถ้าหากว่ายัง ไม่เร่งบำรุงรักษาตัวเนี่ยก็ มีสิทธิ์จะไปไวๆนี้เหมือนกัน การที่ เราไม่รู้ แน่ๆชัดๆนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นจริงหรือไม่จริง ถ้าหากว่า เนี่ยอย่างที่ก็บอกว่าข่าวบอกนะว่ามีความเป็นไปได้ 70% ไอ้คนที่บอกว่า 70% เนี่ยคือใครต้องบอกว่าต้องถามว่าใครด้วยนะครับ แล้วก็ต้องถามว่า ไอ้ ความเป็นไปได้ 70% ไอ้ 30% ที่เหลือเนี่ยมันแบ่งไว้เผื่อไอ้การตัดสินใจหรือว่าการ จะอยู่หรือจะไป ได้แค่ไหนคือ 30% สำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยเท่าที่ทราบมานะ มันคือ อาจจะไม่เกิดก็ได้ นะแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเนี่ย 30% เนี่ยเขาถือว่า หมายถึงว่าถ้า 30% ไม่เกิดเนี่ยเขาถือว่ามันไม่เกิดเลยทีเดียวแหละนะ ที่เคยเห็นมานะครับ ก็บอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยถ้าหากว่าจะให้สละบ้านเรือนย้ายถิ่นฐานไปที่อื่นเนี่ยเขายอมตายอยู่กับบ้านดีกว่า นะอันนั้นเป็นความจริงเป็นเรื่องจริง ก็ไม่ใช่ความประมาทนะ ไอ้ความรู้สึกว่าฉันจะไม่ไปไหนแหละฉันจะอยู่ เฝ้าแผ่นดินแม่อยู่ตรงนี้แหละนะก็เหมือนกับทหารเนี่ยทหารในสมรภูมิเนี่ย บอกว่ารู้ว่าจะต้องตายแต่ก็ไม่หนีเพราะว่ามีเหตุผลที่ว่า จะสู้อย่างไว้ลายนะก็อันนี้ไม่ถือว่าประมาทแต่เราตัดทิ้งไปนะว่าจะเรื่องผิดศีลเรื่องอะไรต่อมีอะไรยังไม่พูดกันพูดกันเฉพาะตรงที่คำถามของน้องเจมี่ว่ามันเป็นการประมาทหรือเปล่าการไม่รู้เนี่ยนะการไม่รู้ชัดๆเนี่ยมันไม่ได้ถือว่า เรา ประมาทหรือไม่ประมาทนะ แต่การที่เราอยู่อย่างคิดว่าจะ ไม่ได้ตายเนี่ยอันนี้แหละที่ทางพุทธศาสนาถือว่าประมาท และความไม่ประมาท ของพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่ประการเดียวคือนะเตรียมชีวิตทั้งชีวิตไว้เพื่อวันตายวันเดียวเลย จะมีชีวิตกี่หมื่นกี่แสนวันก็แล้วแต่ พระพุทธเจ้าให้เตรียมไว้เพื่อวันตายวันเดียวเลยนะเตรียมก็คือว่าทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ใช่สักแต่พูดนะว่า ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแต่ถามว่าทำยังไงบอกไม่ถูกนะหลักการง่ายๆที่ ผมมองว่าเป็นไปได้สำหรับทุกคนก็คือทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานนิดนึงนั่นแหละที่เรียกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ